ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะฝนพามาที่ทองหล่อซอย 5 ค่ะ วันนี้ฝนมาทำอะไรที่นี่ นี่เลย THE KLINIQUE นะคะ วันนี้ฝนมาได้ gift voucher ฟรีค่ะ มาทำขนขาเลเซอร์นั่นเอง ใครอยากขาเนียนเนี่ย ผิวสวยเนี่ยก็มาได้นะคะที่นี่เลย เดี๋ยวฝนจะพาเข้าไปข้างใน ว่าบรรยากาศในร้านเป็นยังไงนะคะ นี่ พอมาถึงก็มาติดต่อพี่ที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวพาไปดูข้างบน ถึงแล้วนี่ก็เป็นห้องนะคะ ห้องทำเป็นห้องๆแบบนี้ ได้แล้ว นี่เลย ทำเลเซอร์ที่นี่ดีมากๆเลยฝนเพิ่งทำ ขนขา อยากขาเนียนจริงๆเป็นคนขนเยอะมาก ใช่แล้วแบบ <laughs> ถ้าเกิดเป็นเพื่อนสนิทอาจจะเห็นนะคะว่าฝนเป็นคนขนเยอะมากฝนก็เลยมายิงเลเซอร์เนาะให้ขนมันหลุดออก 8 ครั้งนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็ มาได้นะคะ เพราะว่านี่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ ใช่แล้ว และตอนนี้เห็นบอกว่ามีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะคะ ยังไงก็ ฝากร้าน THE KLINIQUE ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย